English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X ตอนนี้นะคะนีน่ามาอยู่ที่ป่าชายเลนสลักเพชรเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ ที่นี่เป็นเส้นทางสำหรับการศึกษาธรรมชาติแล้วก็ระบบนิเวศด้วยคำว่าป่า forest forest ป่าชายเลน mangrove forest mangrove forest ป่าชายเลน เราไปชมธรรมชาติสวยๆในป่ากันดีกว่าตามนีน่ามาเลยค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือสะพานสีแดง ซึ่งตัดกับสีเขียวของใบโกงกางสวยมากๆเลยล่ะค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะนีน่าโดนอะไรกัดก็ไม่รู้ โอ้โห เป็นผื่นแดงขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ย โอ้แย่เลย ถ้าเราอยากจะบอกกับใครนะคะว่า ฉันมีผื่นที่แขน I have a rash on my arm. I have a rash on my arm คำว่า rash rash แปลว่าผื่นค่ะ โอ้ยต้องไปหาหมอไหมคะเนี่ยแดงเลย ขอบคุณ Isuzu Mu X สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ